โอ้เชอรี่ที่บ้านค่ะ
เอาเก็บอย่างนี้ก่อนเหรอ
โอ้โห ดกมาก ดกมากค่ะ โอ้โห ดกมาก เต็มต้นเลยค่ะ เชอรี่ที่บ้าน ดกสุดๆ เต็มต้น